สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถอน มาถอนกระบองเพชรที่ใหญ่เกิน เกินเพื่อนเขา จากสวนน้อย ใหญ่ทับสวนน้อยแล้ว จะเอาไปปลูกที่อื่น ตัวนี้เป็นมะพร้าวทะเลทราย เราจะถอนเอามะพร้าวทะเลทราย ไปปลูกที่อื่น กำลังสวย เขาอยู่ในร่มเขาก็เขียว ใบสวยเขียว แต่ไม่มีหัวมีแต่ใบ มะพร้าวทะเลทราย ตัวนี้ก็เป็นกระบองเพชรใหญ่เกิน ใหญ่เกินเพื่อน ยักษ์ใหญ่เกินถาด แล้วมาถอน ถอนไปปลูกที่อื่น อุ้ยรากสวยเลย ใหญ่ ใหญ่มาก